เอาละครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมช่องเกมชั่วโมงแอลครับวันนี้ผมมาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ไปอย่างแรกผมก็มารับ quest เพื่อฟาร์ม แล้วก็พุ่งไปหามอนโง่ๆแล้วก็ตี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 ไปตีไปเรื่อยๆจนมันนั้นได้ตายไปที่เรียบร้อยอีกไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ก็ตีไปตีไปตีไป นี่คือผมทำใหม่นะ เพราะขี้เกียจไป เข้ารหัสไอ้นั่นอีกไอ้รหัสที่ทำทำทำอยู่นั่นน่ะ คือจำไม่ได้เหี้ย ไปผมก็ตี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  ดีตายยาวๆ แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยด้วย ผมลืมเปิดเอ้ยผมลืมใส่โค้ดคูณสองแล้วก็ ลืมเปิด ข้อความ damage <coughs> ผมก็เพิ่งมารู้ว่าผมลืมใส่ โค้ดนะครับ <coughs> ก็เลยใส่โค้ด แล้วแล้วโค้ดที่ผมคัดลอกมันก็ไม่ใช่โค้ดในเกมนี้ด้วย แล้วผมก็เล่นใส่เย็นหมด แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปก็ผมก็ไปเจอละ ก็ได้ละ แล้วผมก็ฟาร์มต่อให้ skill skill มันโคตรกาก เฮีย ก็ตีตีจนตอนนี้ผมก็เวลแปดแล้วล่ะไอเวลเวลเจ็ดลืมลืมลืมสมองเหลา ผมก็มา quest ต่อเพื่อจะ เพื่อจะ เพื่อจะไปเกาะลิงแล้ว ผมก็ up stat นิดนึง เอาจริงๆไม่ up หรอก stat ยี่สิบเอ็ดนั้นผมค่อย up เอายี่สิบเจ็ดผมจะน่าจะ up ตอนนั้น จะกับมันพิมพ์พี่อะไรวะ ยังก็เล่นเปิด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 อะไรอู้ ผมก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าแต้มเนี่ยไอ้แต้มข้างล่างอ่ะน่ะไอ้ที่ up นั่นน่ะ มันจะเป็นยี่สิบเจ็ด ไปตียาวๆยาวๆเลยครับ โอ้ ตอนนี้จะจัดก็เป็น ยี่สิบเจ็ดละผมก็ up up หมัดเจ็ดแล้วก็เลือดแล้วก็เลือดสิบเอ็ด สิบแปดที่เฮียหมัด กาก เล่นเหมือนไม่ได้ด่านะเหี้ย ผมก็มุ่งสู่เกาะ ลิง กลิ้ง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 ผมก็มาขี่เรือไปทำไมเรือแม่งเร็วจังวะ อืม ลืมไปผมเลือกฝั่งมารีนเร็วๆมันเร็วนะครับ เราเข้าใจผิดว่าทำไม เรือแม่งเร็ว ผมก็ได้ ดูพวกที่มันพิมพ์อยู่ มันพิมพ์เฮียอะไรกันก็ไม่รู้อะครับ เยอะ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  นี่นั่นผมก็มุ่งไปรับ quest อุ้ยลงน้ำใจ ผมก็มันขึ้นไปเพลินนะครับไอ้สะพาน ตอนนี้อ๋อล่วงอีกแล้ว อีอ่ะ ผมร่วงกี่รอบแล้วเนี่ยตรงนี้ คือเรื่องบ่อยร่วงบ่อยมากตรงนี้ ค่ะแล้ว แล้วทุกคนครับ แล้วมั่งเมื่อกี้นี่ มันนี้เนี่ย ดิ้งดุง เมื่อกี้ที่ผมมันเลิกอัดเองอะ แบบนะ ลำบาก เดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับเพื่อน เอาละครับผมคุยเสร็จละ <coughs> ไป ฟาร์มยาวๆเลยครับ แต่ลิงพวกนี้มันก็ตีแรงนะเนี่ยหมัดผมก็กากด้วย หมัดจังเบาอ่ะ ผมอัพได้อัพหมัดไป จนตอนนี้ เอ็นเจอหรือสตามิโนนั่นแหละมันสองร้อยแหละ แล้วผมก็โดนอีไก่แมกมาร้านนะครับ คือใช้ตีนซันจิด้วย วีหนึ่ง คือมันทำเป็นห้าวกากก็กากอีเหี้ย ดูดิมันจะอวดครับมันจะอวดดาบมันครับ มันก็หัวน้อยมากสามแสน ผมก็เอารหัสหลักมันตกใจไม่เอาดีกว่าแม่ มันก็โดนจากไปแล้วผมก็บ่นเหี้ยไม่รู้ แม่งเย็ด ผมก็ได้ตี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 ไปแล้วผมแม่งก็แหลก ผมก็ได้ไปเจอคนใช้หนัง เอ้ยผมก็ได้ไปเจอคนใช้หนังติ๊กยิง ยิงโง่ๆนะครับ นั่งถามว่าผมกินอะไรคือผมกินข้าวต้มครับ แล้วพี่เกียรติพาก็อยากกินข้าวต้มไหม เอาผมก็ตีลิงไปเรื่อยๆผมก็พิมพ์ไปว่าคนไทยฮะ ก็มีคนไทยอยู่พิมพ์ไป เอาล่ะ คลิปนี้ก็จะจบแล้วแหละ มา ตอนนี้ผมก็เวลสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อย เจ็ด บอกสิบเก้าอีเหี้ย ก็มีวีคอนมาคนนึงมา มาอยู่ด้วย ผมก็เพิ่งสังเกตว่า <coughs> มันได้เผาเงือก เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็พอสำหรับคลิปหน้าผมก็น่าจะทำต่อ บายครับ กินข้าวต้ม เอาล่ะ <coughs> คลิปหน้าผมน่าจะทำช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องโหลดนาน ไปละ